ผมคิดว่าเอาให้ชัดว่าเราทำเงินดิจิทัลเพื่ออะไร อันนี้ต้องอธิบายหนักเลยครับ เพราะเงินนี้ไม่ได้เป็นเงินของ นายกนะฮะ เงินนี้เป็นเงินที่ต้องกู้มา กู้มาเนี่ยทุกคนในประเทศนี้เป็นหนี้หมด อันนี้ต้องตอบให้ชัดนะ มันมีผลทางเศรษฐกิจอย่างไร ยังไม่เคยมีการแถลงเลยนะครับ ผมคิดว่าเอาให้ชัดว่าเราทำเงินดิจิทัลเพื่ออะไร ถ้าบอกว่าเพื่อจะลดเหลื่อมล้ำ หรือเพิ่มเหลื่อมล้ำ ถ้าให้เท่ากันเนี่ยมันเพิ่มเหลื่อมล้ำนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ รายได้น้อย ควรจะได้ เพียงพอที่จะใช้ตอบโจทย์ชีวิตเขา วันนี้เศรษฐกิจไม่ดีของแพง เขาได้เงินไป เขาบรรเทาความทุกข์ที่เกิดขึ้น อย่างนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าบอกว่า เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเอาไปให้คนที่มีอันจะกินด้วย อันนี้ต้องอธิบายหนักเลยครับ เพราะเงินนี้ไม่ได้เป็นเงินของ นายกนะฮะ เงินนี้เป็นเงินที่ต้องกู้มา กู้มาเนี่ยทุกคนในประเทศนี้เป็นหนี้หมด อันนี้ต้องตอบให้ชัดนะ
ค่ะ
แล้วก็ มันมีผลทางเศรษฐกิจอย่างไร ยังไม่เคยมีการแถลงเลยนะครับ ถ้าบอกว่าการกระตุ้นนี้ทำให้ภาษีเก็บได้มากขึ้น จน เท่าทุนกัน อย่างนี้ก็เรื่องหนึ่ง แต่ทุกคนนะฮะที่เป็นนักเศรษฐศาสตร์ แล้วผมเองก็คำนวณได้ มันไม่มีทางไปอย่างนั้นนะครับ มันจะถ้าจะให้ไปกระจายขนาดนั้นเนี่ย ไม่มีทางที่เราจะเก็บภาษีได้มากขึ้นจากการเติบโตของเศรษฐกิจจากเงินที่ใช้ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้เองเป็นปัญหาครับ ยิ่งมากรอบเท่าไหร่ยิ่งดี แต่บางเรื่องมันไม่ใช่ บางเรื่องมันเป็นรอบเดียว สองรอบ ขึ้นอยู่กับว่านโยบายให้ทำอะไรฮะ ถ้าไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ผมว่าจำนวนรอบไม่เยอะหรอกครับ แต่ถ้าไปใช้สร้างบ้านอย่างนี้รอบจะเยอะ นึกออกไหมฮะ เพราะว่าต้องไปจ้างคนจ้างต่อจ้างต่อซื้อของ ของต้องผลิต อันนี้ ทุกคนรู้ดีหมดนะครับ มันต้องมีความชัดเจน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีคำถามเยอะ แต่รัฐบาลไม่ตอบให้ชัดนะฮะ ผมว่าเป็นหน้าที่เขาอะฮะ
ค่ะ
นะครับสำหรับผมเนี่ยง่ายมากเลยนะครับ จะดูคนไหนที่ไม่มีเงินเพียงพอเนี่ยเราต้องได้รับการช่วยเหลือเนี่ย ถ้าเงินในบัญชีธนาคารรวมกันทุกแบงก์มีไม่ถึง10,000 บาทเนี่ย เอาไปเลยครับ อย่างนี้ตรงเลยครับ ไม่ต้องให้ขึ้นทะเบียนไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย คนไหนไม่มีบัญชีธนาคาร เปิดให้ก็ได้ แสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในระบบแล้ว
ใส่เป็นเงินสดเหรอ
ใช่ฮะก็ใส่เป็นเปิดบัญชีให้ฮะ บัญชีธนาคารง่ายไหมครับ
ค่ะ
ไม่ต้องไปควานหาอะไรทั้งสิ้น
ค่ะ
ถูกไหมฮะ จริงๆแล้วเนี่ยเงินที่มีจำกัด เงินที่ต้องกู้ยืมมาที่พวกเราต้องเป็นหนี้เนี่ย เราก็ควรจะต้องไปใช้อย่างชาญฉลาด อย่างตอบโจทย์จริงๆอย่างแก้ปัญหาจริงๆนะครับก็คือว่าไปช่วยคนที่มีรายได้น้อยอย่างนี้ผมไม่ติดขัดฮะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินดิจิทัลให้มันวุ่นวาย ถ้าอยากจะใช้ระบบดิจิทัลมีอยู่แล้ว แอปเป๋าตังมีอยู่แล้วก็ใช้สิครับก็ได้นะฮะ แล้วทำไมถึงมีกติกาว่าต้องไม่เกิน4กิโลรู้ไหมฮะ นั่นคือข้อจำกัดของบล็อกเชนฮะ เพราะอยากจะใช้บล็อกเชนเหลือเกินอ่ะ แล้วบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นระบบที่ รัฐเข้าไปตรวจสอบไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ไม่ทราบนะระบบบล็อกเชนนี่คือเป็นระบบที่ผู้ใช้ตรวจสอบกันเอง แล้ว ที่เกิดขึ้นที่ทำไมเงินสกุลดิจิตอลเนี่ยณวันนี้แบงก์ใหญ่ของโลกปฏิเสธที่จะทำธุรกรรมด้านนี้แล้ว ประกาศแล้วใหญ่ที่สุดในโลกเชส ไม่เอาแล้ว เพราะเป็นระบบที่ไม่มีกฎหมายใดรองรับเลย ตรวจสอบกันเองเนี่ยกลายเป็นถูกใช้เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินซะเยอะถูกใช้ในการโอนเงินระหว่างประเทศซะเยอะเพราะฉะนั้นธนาคารใหญ่ ของโลกเนี่ยวันนี้ไม่รับทำธุรกรรมด้านนี้แล้ว แล้วเรากำลังจะวิ่งเข้าไปสู่ อะไรผมก็ไม่ทราบมันดียังไงสำหรับประเทศนะครับผมถามนิดนึง Big Data หรือ Financial Data หรือเอาพฤติกรรมของผู้บริโภค รัฐบาลมีหน้าที่เก็บไหมฮะรัฐบาลมีหน้าที่ปกป้อง ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนนะครับถึงมีกฎหมาย PDPA ไงแล้วคนที่จะทำคือใครฮะยังไม่รู้เลย ไม่ทราบเลยฮะ ต้องใช้เงินสักเท่าไหร่ฮะที่จะต้องทำแอปเหล่านี้ขึ้นมา แต่เงินสกุลดิจิทัลวันนี้คนอื่นทำไม่ได้นอกจากธนาคารแห่งประเทศไทยตามกฎหมายนะฮะ แล้วรัฐบาล จะทำให้ถูกกฎหมายยังไงฮะ คือมันมีคำถามค่อนข้างเยอะแต่ที่ผ่านมาเป็นการตอบที่ไม่ตรงกับคำถามมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้ว่าเฮ้ยคุณจะทำวิธีนี้แล้วมันจะมีผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคนที่เขาเป็นห่วงฮะ เขาเป็นห่วงเขาก็กังวลสำหรับประเทศเหมือนกันเขาเป็นเจ้าของประเทศคนหนึ่งฮะ อย่าไปมีอคติกับเขาควรจะอธิบายมากกว่า ไม่ท่านนายกเองตอนหาเสียงท่านก็บอกว่าเนี่ยบอกให้ห้างสรรพสินค้าเตรียมของไว้แล้ว งงไหมล่ะครับ แล้ววันนี้ก็บอกด้วยบอกว่าถ้าในบ้านมีหลายคน 4-5 คนรวมกัน 4-5 หมื่นเอาไปลงทุนได้เอา ลงทุนเงินดิจิทัลลงทุนกับใครฮะ ลงที่ไหนครับ convert เป็นเงินได้ไหมแปลงเป็นเงินบาท แล้วแปลงยังไงใครรับ มันไม่มีคำตอบอะครับ นั่นคือปัญหาว่ามันไม่มีความชัดเจนนะฮะจะช่วยคนที่มีรายได้น้อยผมไม่ขัดข้องเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ไม่ใช่ เอาเงินที่ต้องกู้มาประเทศนี้ต้องกู้มา แล้วไปให้เจ้าสัวบอกช่วยใช้เงินหน่อยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจช่วยผมกระตุ้นเศรษฐกิจ คนรวยทั้งสิ้นเลย มีที่ไหนเขาทำกันนะฮะ นี่ไม่ใช่เท่าเทียมฮะการให้เท่ากันคนรวยคนจนเอาไปใช้นะ10,000 บาทมีความหมายกับคนคนหนึ่ง มากกว่าคนที่มีเยอะ เอา10,000 บาทให้ไปใช้เขาไม่ได้สนใจเลย เห็นไหมฮะแต่เงินนี้ใครฮะเงินใครครับ เงินต้องกู้มาทำอย่างนี้ต้องอธิบายฮะถ้าให้เท่ากันเหลื่อมล้ำทันทีครับ เอาเป็นว่าไปถามนักเศรษฐศาสตร์ทั้งโลกนะ ว่าวันนี้ประเทศไทยจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ไหมไม่ใช่ครับ เราต้องแก้ที่ปัญหาพื้นฐาน ความสามารถในการแข่งขัน นะฮะ เรามีต้นทุนการเงินสูงมาก ส่วนต่างดอกเบี้ยสูงมากทำไมไม่แก้ตรงนั้น เรามีต้นทุนพลังงานสูงมาก แต่วิธีแก้แทนที่จะแก้โครงสร้างการคำนวณราคาโดยการเกลี่ยต้นทุนเพื่อความเป็นธรรม กับ ใช้วิธีเอาเงินงบประมาณ ไปชดเชย เอ๊ะอย่างนี้มันใช่หรือเปล่าครับ ทุกคนที่เป็นอยู่ในคณะรัฐมนตรีมีความรับผิดชอบนะฮะ คือหลายคนก็ออกมาพูดแล้วครับว่าทำอย่างนี้มันถูกกฎหมายหรือเปล่า นั่นข้อแรกนะฮะด่านแรกคือถูกกฎหมายไหม คุณเอาเงินที่ต้องกู้มาไปใช้ลักษณะนี้ถูกหรือผิด นั่นข้อแรกเลยนะฮะอันที่สองเอาเงินที่ต้องกู้มาไปใช้วิธีไหนเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งอันนี้ต้องอธิบายให้ได้จนถึงวันนี้ยังไม่ชัดนะครับ อันที่สามทำไมต้องเป็นดิจิทัล นะครับเพราะว่าจนถึงวันนี้คำอธิบายผมไม่เคยได้รับคำอธิบายหรือประชาชนคนไทยทุกคนเนี่ยไม่เคยได้รับไม่ได้เคยได้ยินเลยฮะ ทำไมต้องเป็นดิจิทัล ทำไมเอาเงินไปเข้าบัญชีแล้วมันยุ่งยากขนาดไหนไม่ต้องมีต้นทุน แล้วใครจะเป็นคนทำ คนที่ทำนี้ ให้หลักประกันอะไรบ้างในการที่จะไม่เอาข้อมูลส่วนบุคคลซึ่งมีค่ามหาศาลนะ ละเมิด เอาไปใช้ จะทำยังไงดีแล้วถ้าคนเหล่านี้เอาข้อมูลไปใช้ในต่างประเทศซึ่งง่ายมาก เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทำผิดในประเทศ มีนะฮะในโลกนี้มีคนทำอย่างนั้น รัฐบาลมีหลักประกันอะไรว่าจะไม่เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น เห็นไหมครับมันมีคำถามที่ต้องได้รับคำตอบที่ดีนะครับแล้วก็จริงๆถ้าจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันระยะยาว ลดต้นทุนราคาสินค้าลดต้นทุนพลังงานให้เป็นธรรมฮะไม่ได้ต้องการให้อุดหนุนแต่ให้เป็นธรรมไม่ใช่ให้บริษัทพลังงานรวย300,000 ล้าน ปีที่แล้ว300,000 ล้าน ปีนี้ก็คงไม่น้อยกว่านั้น ในขณะที่ประชาชนเป็นคน อุดหนุน ทำไมราคาก๊าซที่เข้าโรงไฟฟ้าที่ปั่นไฟให้ประชาชนแพงกว่าที่เข้าปิโตรเคมีเท่าตัว ตอบให้ได้สิครับสิ่งเหล่านี้ฮะแก้ตรงนี้ผมจะสรรเสริญเลย วิธีไหนก็ทำแต่ไม่ใช่เอาเงินไปอุดหนุนนะ ถ้าให้ผมคำนวณเนี่ยคนที่มีรายได้น้อยประมาณ10 ล้านคนบวกลบ เป็นผมผมให้คนละ20,000ผมยังไม่ติดใจเลย เพราะมันตอบโจทย์ชีวิตเขามากกว่า เจ้าสัวที่มีแสนล้านมีหมื่นล้านเอ้ามี1 ล้านก็พอเอาไม่ต้องแสนล้านหรอก คุณเอาไปให้เขา10,000 บาทเนี่ยมันตอบอะไรเขาฮะ ใช่ไหมฮะ เรากำลัง ขับเคลื่อนสังคมนี้ให้มีค่านิยมแบบไหนครับ ผมว่ารัฐบาลก็มีหน้าที่ ที่จะขับเคลื่อนสังคมให้มีค่านิยมที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์และเป็นคุณกับลูกกับหลานเรานะฮะ